And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you.
จักรยานยนต์
อะแฮมอะแฮมอะให้อะแฮม โอเคครับ
เออ
กระโดดหยอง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 
ยอดมาได้
คะแนนรักษาคนตุนหนี
เมียกู เมียกูเจอพี่รักพี่รักพี่รักทุยพี่รักเว้ย ไอหอยลุงลังเอ้ย แมมเงอะ ตำรวจโง่มันไม่ได้แอมกูหรอก
ตำรวจ เออ
แม่ง
ไปเอง
เลื่อนไวเอ้ยเลื่อนไวไอ้เฮียแกมไอ้เฮียแกม บ้าคนหนีซัด
เออไปใจเล็บมือเออ
ว้ายตูนไหม มาได้เอ็มกูหรอก มาได้เอ็มกูหรอก ข้าคือไซตามะรุ่นที่58อ๋อกระโดดแบบมีศักดิ์ศรี ว้าว อ้าวเหอะกระโดดเหมือน
เยอะ
รอดละ เฮ้ย โดดไงวะเนี่ยหนังหนังหนัง ลงไปโอ้โหเกือบตาย ไปไงเนี่ย เงียบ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 อย่าบอกนะว่า โอ้ย ไม่น่าเลย
ทางสอน
ที่รักจ๋า แล้ววันนี้กูจะผ่านไหมวะ ข้าคือนารุโตะ
ลืมมาแปด
เงียบเงียบ
เดียว
เงียบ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 โอ้โห
ไม่ต้องทำกูว่ากูเล่นเกมอยู่
<laughs> โอ้ยบินไอ้สัส บอได้เอ็มกูหรอก ฆ่ากูเถอะ
กูบ่มีเอามือไปกุ้งนะบ่ะ
วู
ถ้า
้
กูมีมือกุ้งนะแม่ง
มาขอพูดก่อนนะ
ขอบคุณ แดกแม่ง
ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับ
มาได้กี่
ได้แล้วได้ได้แล้วได้ได้ได้แล้วได้ได้แล้ว
พูดว่าอะไรนะ เซต้าอุ้ยเลเวล40แล้ว
เซตาคามูจิน
ไหนปาเตอร์กิน
รอ ลิฟจังหวะนี้แหละเกาะไปด้วยครับพี่น้อง เมียจ๋าฉันมาช่วยแล้วเย็บแค่ก็ต้องการยังไง
ไอ้เป็นมีเมียเหรอ
ยัง
เมียชื่ออย่าง
เมียจื้ออีหนวดขาว
ไอ้ยะ
อีเหี้ย
เมียชื่อ พายับ
แล้วเมียเป้ไปไหน
ชิบหาย
เมียชื่อที่พายับชื่อเล่นชื่อว่าอันไตเติ้ล
เหี้ยกูอัดอยู่นะเว้ย ปากเสียเหี้ย ลิฟจ๋าลงมาแล้วฉันจะไปช่วยเมียเจ้า จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกง โอเคชนะแล้วครับ ต่อเลยไอ้เหี้ย ปล่อยพี่มึงเหรอ
ปากเสียนี่ผมจะไม่โปรโมท channel ให้ครับ
เอ้ย
อาเป็ดเล่น
เสื้อผ้า what the fucker
เจ็บเลย
เสื้อผ้า what the fuck what the fuck แปลว่าอะไรวะนะครับ
what the fucker ถามฝรั่งสิครับมึงโดนไล่ตืบแน่
สำหรับคนไม่รู้ <laughs> What the fuck แปลว่าอะไร What the fuck แปลว่าอะไร
What the กล้วย
อะไรวะ What the fuck มันแปลว่าอะไรวะครับ
อ๋อ what the fuck ฟักทองที่แบบไม่ใช่ฟักอะหมักแกงบ่ฟักอะ what the fuck ทอง เชีย
ภาษาเหนือวรรณคำ
wonderful
ภาษาเหนือวรรณคำกับ
ขนตูดไก่
น้องป้านะครับโอเค
แต่ว่าแม่งยังภาษาจีนอยู่เลยไอ้สัส
คำแรกนะครับ
ไอ้ตูดหมี
ไอ้หยัง
ตูดหมี
ไอ้หยัง
ตูดหมี ตูดหมีบินไปเลดี้กา
คำแรกไอ้หยัง
ขนตูด
คุณเป้แปลครับคุณเป้แปล
ไอ้หยังก็คือไอ้หยังก็มาฮู้
ไอ้หยังก็คืออะไรนะเจ๊ไอ้หนู
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไอ้เหงา
โอเคแล้วเรามา
ชิเป่งตูดไก่แห้ง
สู่โหมดภาษาจีนวรรณคำบ้างนะครับ
ใจเย็น
ป้าหุบปากไว้คนแคสเกมอยู่
ก็ ใจเจียนแปลว่า
คนสุด
ขนตูดควาย
ไข่
ป้าขนตูดควายไอ้เหี้ยควายเด้ง
เฮ้ย
บอกข่าวดีครับคุณป้าป้าเขาเปลี่ยนช่องแล้วนะครับ
ชื่อว่าโลอีวิวนะ
เร็วปิส
แขนเอาหมา
ว้าวเย่ ชื่อว่า Low Evil นะ Evil อะไรไม่รู้นะมัน
ตอนแรกจะเอาแจ้อีวิวแม่งคัดลอก
โอเครอดฮะ
แจ้ตรงพีก็เลยไม่เอา
ลุงรักแจ้มากที่สุดในโลกเลยนะป้าป้านายจะมาหลอก คำพูดหาพี่มึงเหรอ พี่มึงเหรอพี่มึงเหรอพี่มึงเหรอ
นะครับ อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะเขาพูดคำหยาบนะเดี๋ยวผมจะไม่โปรโมท channel ให้
อย่างเขาป้าอู้มากู้คำหยาบไอ้เหี้ย
อู้คำหยาบเฉพาะ
อยู่ที่โรงเรียนนี่แม่งโอ้โหไอ้
กูพูดคำหยาบเฉพาะตอนที่กูไม่ได้อัดคลิป
นะฮะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขายอมรับด้วย แต่เราพูดคำหยาบเพื่อความสนุกเฮฮานะฮะ
กูก็พูดเพื่อความเฮ และความฮา
ส้นตีนหมี
หนีหาแปลว่า
มาเลย
คนตูดควาย
คนตื่น คนตื่นฟาดตรึ
คนตูดเป้
พอเหอะ พอเหอะพอเหอะ